สวัสดีค่ะ บทที่สี่ วิธีที่ถูกต้องในการเอาชนะปีศาจ อ่านต่อเลยนะคะ การรู้แจ้งทางศาสนาขับไล่ไวรัส วิญญาณร้ายและปีศาจ การเอาชนะปัญหาไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม เรามีการบรรยายสาธารณะในคริสตศักราช สองพันยี่สิบ แค่ไม่กี่ครั้ง สมาชิกของเราจึงอาจจะไม่พอใจเท่าไหร่ หลังจากบรรยายในที่สาธารณะที่เมืองคัน คันอันจิ จังหวัดคากาวะ ในเดือนกุมภาพันธ์ และบรรยายอีกครั้งที่เมืองเซนได จังหวัดมิยากิ ในเดือนมีนาคม มีบทความเชิงวิพากษ์วิจารณ์กล่าวว่า Happy Science จากการบรรยาย ซึ่งมีผู้เข้าฟังมากกว่าพันคน โดยไม่สนใจใคร ผมรู้สึกประหลาดใจที่คนทั่วไปตื่นเต้นและระงับการจัดกิจกรรม แต่ผมคิดว่าการไม่ยั่วยุพวกเขามากเกินไปจะดีที่สุด และตัดสินใจเผยแผ่เทปบันทึกการบรรยายของผมให้ผู้ชมในสถานที่ที่เล็กลงไปพลางๆก่อนในขณะนี้ เราเคยมีแผนที่จะไปบรรยายที่ลอนดอนในเดือนพฤษภาคม แต่แต่ด้วยสถานการณ์โคโรนาไวรัสที่แพร่ระบาดก็ ทำให้ลอนดอนในขณะนั้นห้ามการรวมตัวกันมากกว่าสามคนขออภัยนะคะ หลังจากนั้นก็มีการลดข้อจำกัดลงให้มีคนรวมตัวกันได้เจ็ดคนหรือมากกว่านั้น แต่เราก็ไม่สามารถจัดการบรรยายภายใต้สภาวะแบบนั้นได้ จึงต้องละทิ้งแผนการนั้นไปอย่างน่าเสียดาย เราเคยมีแผนที่จะบรรยายในนิวยอร์กในเดือนกันยายนอีกด้วย นิวยอร์กก็เป็นสนามต่อสู้อันดุเดือดอีกที่หนึ่ง ความจริงแล้วมันเป็นพื้นที่ที่ถูกไวรัสโจมตีมากที่สุด เราจึงต้องล้มเลิกแผนที่นั้นไปด้วยเช่นกัน มีหลายครั้งที่สิ่งต่างๆไม่เป็นไปตามแผน หลายหลายอย่างเกิดขึ้นตั้งแต่ผมเริ่มทำงาน นี้เมื่อนานมาแล้ว แต่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ผมก็หาวิธีที่จะเอาชนะอุปสรรคได้ทุกครั้ง เนื่องจากครั้งนี้ก็ไม่เป็นข้อละเว้น ผมจึงตัดสินใจที่จะมุ่งความสนใจไปยังสิ่งที่ต้องทำภายใน และต้องเตรียมสะสมความพร้อม เช่น เงินออม เพื่อให้สามารถบรรยายได้เมื่อถึงเวลาที่เราจะจัดการบรรยายในที่ต่างๆได้อย่างอิสระ ในฤดูร้อนที่ผ่านมา ผมตั้งหน้าตั้งตาเขียนเรื่องราวสำหรับภาพยนตร์ที่จะผลิตใน สองสาม ปีข้างหน้า เพราะเราต้องอยู่ที่บ้าน คุณอาจจะได้ดูภาพยนตร์เหล่านั้นเมื่อคุณอายุมากกว่านี้สักหน่อย การที่ผมได้เขียนเรื่องราวสำหรับภาพยนตร์ตั้งแต่ตอนนี้นั้นดีเนื่องจากสัมผัสของผมยังเฉียบคม ไม่มีผู้ฟังการบรรยายของ Happy Science ติดไวรัสโคโรนา วิธีชอบในการเอาชนะปีศาจร้ายเป็นการบรรยายที่เกิดขึ้นเมื่อเดือนธันวาคม คริสตศักราช สองพันยี่สิบ ที่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์เอลคันทาเล เซทันกันของ Happy Science จังหวัดโทคุชิมะบนเกาะชิโกกุ แต่แผนการดั้งเดิมของผมคือบรรยายที่นั่นก่อนหน้านั้นนานมาก เพื่อเปิดตัวภาพยนตร์ของเราเรื่องอำนวยเรื่อง The Real Exorcist อำนวยการผลิตและเขียนโดยริวโฮโอคาวะซึ่งฉายเมื่อเดือนพฤษภาคม อย่างไรก็ตามมีรถยนต์ที่มีป้ายทะเบียนจากจังหวัดอื่นจอดที่นั่น และถูกรายงานให้ตำรวจทราบ ปกติเรื่องแบบนี้จะไม่เกิดขึ้น และผมก็คิดว่าคงไม่มีปัญหาอะไรที่มีรถจากจังหวัดใกล้เคียงมาจอด แต่เนื่องจากมันเป็นช่วงเวลาที่ตึงเครียด ผมจึงตัดสินใจยกเลิกการบรรยาย อย่างไรก็ตาม จนถึงปัจจุบันนี้ไม่มีใครติดเชื้อโคโรนาไวรัส เพราะมาฟังการบรรยายของผม ดังนั้นจึงไม่ต้องกังวลใจอะไร มีกรณีที่การรวมตัวกันทางศาสนานับว่าเป็นอันตราย หลังจากที่มีผู้มีความเชื่อของกลุ่มศาสนาอื่น ติดเชื้อโคโรนาไวรัสที่โบสถ์ แต่นั่นก็เป็นเพราะว่าพวกเขามีความเชื่อต่างกันออกไปเล็กน้อย โคโรนาไวรัสแพร่กระจายในเกาหลีใต้อย่างกว้างขวางอีกด้วย พบการติดเชื้อในหมู่ผู้เข้าร่วมนับร้อยหลังจากการรวมตัวกันรวมตัวกันในโบสถ์คริสต์แห่งหนึ่ง ซึ่งว่ากันว่าเป็นกลุ่มนอกรีต แต่เรื่องนี้ไม่เกิดขึ้นที่ Happy Science เมื่อสิ้นเดือนสิงหาคม คริสตศักราช สองพันยี่สิบ Happy Science เผยแพร่สารคดีเรื่อง Living in the Age of Miracle แนวคิดโดยริวโฮโอคาวะ และตั้งแต่ปีก่อนหน้านั้น เราหาเรื่องราวที่เกี่ยวกับคนที่เอาชนะอาการเจ็บป่วยสาหัส เมื่อโคโรนาไวรัสเริ่มแพร่กระจายในช่วงเดือนกุมภาพันธ์และมีนาคม ผมแนะนำให้เราเพิ่มตัวอย่างคนที่หายจากการติดเชื้อโคโรนาไวรัสในภาพยนตร์ ผู้ถ่ายทำภาพยนตร์จึงหากรณีตัวอย่าง แต่ก็หาไม่ได้ เราจึงไม่ได้เพิ่มอะไรลงในภาพยนตร์ ความจริงแล้วพวกเขาพบกรณีหนึ่งซึ่งคนที่ไม่ใช่สมาชิกอาศัยอยู่ในสหรัฐเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลเพราะติดเชื้อโคโรนาไวรัสและมีไข้สูง แต่ก็หายจากการติดเชื้ออย่างรวดเร็วหลังจากที่ญาติชาวญี่ปุ่นซึ่งเป็นสมาชิก Happy Science ที่ญี่ปุ่นทำพิธีสวดที่มีชื่อว่าการภาวนาเพื่อเอาชนะการติดเชื้อโคโรนาไวรัสที่มีต้นกำเนิดในประเทศจีน แต่ทีมถ่ายภาพยนตร์ก็บอกว่ามันธรรมดาเกินไป เกินกว่าที่จะอยู่ในภาพยนตร์เกี่ยวกับปาฏิหาริย์จึงไม่ได้เพิ่มเรื่องนี้เข้าไป โดยพื้นฐานแล้วสมาชิกของ Happy Science ไม่ติดเชื้อโคโรนาไวรัส แต่น่าเสียดายที่เราไม่สามารถหาหลักฐานพิสูจน์ปาฏิหาริย์ที่เกี่ยวข้องกับโคโรนาไวรัสได้ แต่ข้อเท็จจริงที่ว่าทุกคนยังแข็งแรงอยู่นั้นช่างดีเหลือเกิน จิตวิญญาณของนายกรัฐมนตรีจอห์นสันมาขอความช่วยเหลือ ประธานาธิบดีทรัมป์ผู้ซึ่งทำงานอย่างขยันขันแข็งโดยไม่ใส่หน้ากากอนามัย สุดท้ายแล้วเขาก็ติดเชื้อโครัส ในเดือน ขอโทษค่ะ ในเดือนตุลาคม และเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาล ตอนนั้นผมเชื่อว่าเขาจะหายอย่างรวดเร็วและกลับมาแข็งแรงอีกครั้ง และผมก็ได้ภาวนาให้ไปเป็นไปเช่นนั้น หลังจากคำพูดนี้ประธานาธิบดีทรัมป์ก็ออกจากโรงพยาบาลและกลับมาทำงานหลังจากที่เข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลสามวัน บางทีการติดเชื้อไวรัสอาจจะไม่ได้แย่กับเขาเสียทีเดียว สื่อที่กล่าวหาทรัมป์ลดจำนวนลงเล็กน้อย และไบเดนก็ได้ถอนโฆษณาโจมตีทรัมป์ ปกติแล้วทรัมป์ออกจะเป็นคนก้าวร้าวอยู่สักหน่อย จึงอาจเป็นการดีที่เขาจะได้รับความเห็นใจบ้าง ผมแน่ใจว่าในฐานะประธานาธิบดีของประเทศใหญ่ เขาจะหายจากอาการป่วยได้ ด้วยพลังอันแข็งแกร่งของตัวเอง ผมเองก็มีพันธกิจที่ต้องทำสิ่งที่ผมทำอยู่นี้ต่อไป ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในโลก เมื่อประธานาธิบดีทรัมป์ติดโคโรนาไวรัส เทพผู้คุ้มครองของเขาไม่ได้มาขอความช่วยเหลือจากผม ในทางกลับกันวิญญาณของนายกรัฐมนตรีจอห์นสันของอังกฤษมาหาผมเมื่อเดือนเมษายน อาจจะเป็นเพราะว่าเรามีแผนที่จะไปเยือนประเทศอังกฤษ แต่ผมก็ไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อน หลังจากทานอาหารเย็นเสร็จ ผมรู้สึกเหมือนมีอิกิเรลวิญญาณคนเป็นมาทับอยู่บนตัว ตอนแรกผมก็สงสัยว่าคืออะไร จากนั้นมันเริ่มพูดภาษาอังกฤษ และผมก็รู้ว่าคือจอห์นสันนั่นเอง ในตอนนั้นจอห์นสันอยู่ในที่ห้อง ไอ ซี ยู และกำลังจะย้ายกลับไปยังห้องปกติของโรงพยาบาล แต่เขาก็มาหาผมเพื่อขอให้ผมส่งแสงสว่างทางจิตวิญญาณเข้าสู่ตัวเขา ผมคิดว่านั่นเป็นวิญญาณของเขาเองไม่ใช่เทพผู้คุ้มครอง จิตวิญญาณของเขาอาจจะออกจากร่างและมาไกลถึงญี่ปุ่น หลังจากที่เราคุยกันสักครู่ เขาก็หายป่วยอย่างรวดเร็ว และกลับไปทำงานได้อีกครั้ง จิตวิญญาณเทพผู้คุ้มครองของทรัมป์ไม่ได้มาหาผม ผมจึงคิดว่าอาการของเขาคงไม่หนักเท่าไหร่ แต่หากเขาอาการหนัก ผมก็อยากจะรักษาเขา ไวรัสชั่วร้ายจะออกจากร่างกายคุณหากคุณเปล่งรัศมี ผมมองว่าการติดเชื้อโคโรนาไวรัสไม่ใช่ปัญหาใหญ่ ผมมักจะต่อกรกับศัตรูที่แข็งแกร่งกว่านี้มาก ดังนั้นการเป็นโรคปอดอักเสบจากการติดเชื้อโคโรนาไวรัสเป็นแค่กรณีพื้นๆที่รักษาได้โดยง่ายดาย จึงไม่ต้องกังวลอะไร ผมได้แต่งเพลงที่ชื่อว่า The Thunder บทเพลงสำหรับขับไล่โคโรนาไวรัส และได้เผยแพร่ไปในประเทศและทั่วโลกเพื่อต่อสู้กับไวรัสนี้ โคโรนาไวรัสรักษาได้อย่างไร สุดท้ายแล้วคุณสามารถทำใจให้สงบและตั้งจิตให้มั่น อยู่ในภาวะที่ทำให้คุณเปล่งรัศมีออกมาได้ แม้ว่าจะเล็กแค่สัก สองถึงสาม เซนติเมตร วิญญาณร้ายโดยทั่วไปและปีศาจก็จะไม่สามารถครอบงำคุณได้อีกต่อไป เมื่อเป็นเช่นนี้ สิ่งกระจอกกระจอกเช่นไวรัสชั่วร้ายก็จะครอบงำครอบงำคุณไม่ได้เช่นกัน จบแล้วค่ะ ขอบคุณมากนะคะ